ธุรกิจก็เริ่มมาแล้วทำไมยังไม่สำเร็จเลย วันนี้เรามาดูกันครับ ผมมีคำถามนะครับ วันนี้เขาบอกว่าเราจะวางแผนธุรกิจนี้ทำยังไง Plan your business success สำคัญนะสามเคล็ดลับผมจะให้คุณดูนะ หนึ่ง สอง สามคำถามที่ สาม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อันแรกคุณดูเลย คุณมีทักษะอะไรที่ สอง ทักษะนั้นเอาไปแก้อะไรปัญหาอะไรได้ และอันที่ สาม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เวลาผมอยู่ใน job แบบนานแล้วแล้วผมมาเปิดกิจการตัวเอง ตอนนั้นผมก็คิดว่าเอ้เราจะทำอะไรดี ผมไปเรียนการขาย เราไปเรียนการขายมาบอกว่าเราจะเปิดกิจการใช่ไหมแล้วตอนนี้เราก็ออกมาจาก job เรามาเปิดธุรกิจตัวเองแล้วหลายปีแล้วครับตอนนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยเราจะต้องทำอะไรดี เราอยากเปิดกิจการ ใช่ เรามีทักษะอะไร ผมบอกว่าผมมีทักษะการขาย ผมมีทักษะการสร้างทีม ผมมีทักษะ manage ทีม ผมมีทักษะเติบโตทีมใช่ไหมที่เราทำมาใน job มีทักษะเยอะมากเลยแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยเราจะเอาทักษะหนึ่งอะเราจะเอาทักษะนี้มาแก้ปัญหาอะไรได้ ที่สองที่ผมคิดนะ ผมก็บอกโอเคเอาทักษะการขาย ทักษะที่สองเราจะแก้ปัญหาสำหรับคนที่ปิดการขายไม่ได้ หรือว่าคนที่ต้องการยอดขายเพิ่ม